ก็จะมาไล่ปัด อีกครับวันนี้ พวกที่บานใหม่ น้ำเชื่อมมันก็ไหลเหมือนเดิม ลองดูครับลองดู วันนี้ก็จะมาไล่ปัด พวกที่บานใหม่ พวกเก่ามันก็เป็นหางแย่ไปอยู่ครับ ทดสอบ ต้องลองดู ผมก็ไม่เคยลองครับ แต่บางแปลงสูงๆไม่รู้เขาปัดหรือไม่ปัดนะ มันก็ติดของมัน แต่เขาใช้ไม้หรือเปล่าผมไม่รู้นะน้ำเชื่อมมันไหลออกมาแล้วครับเนี่ย นี่กำลังบานใหม่ พรุ่งนี้ก็มีบานนี่ครับ กำลังบานใหม่ก็มีครับ บานใหม่ พรุ่งนี้ก็มีเยอะอยู่ มันจะมีน้ำเชื่อมไหลออกมา ตอนนี้ ได้ต่อด้ามครับ สูง บานใหม่ มีแมลงกลางคืนด้วยครับ มีผีเสื้อมาตอมด้วย ตอมดอก พวกที่เป็นหางแย้ทางนี้ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยมันจะติดไหม เพราะว่าตัวนี้มัน ใบอ่อนมันเพิ่งรัดใหม่หมด ต้องลุ้นกันอยู่ครับ ใบอ่อนมันอาจจะ ดึงอาหารดอกทำให้ ดอกสลัดหลุดร่วงได้เหมือนกันครับผม ดูในคลิปเขา ต้องสะสม อาหารชุดเนี่ยชุดดอกไอใบใหม่เนี่ยครับไว้ พรุ่งนี้ก็มีบานอีกเยอะ ต้นนี้เป็นหางแย้ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเนี่ย ก็รอลุ้นกันครับ ต้องฉีดยาช่วยด้วย แคลเซียมโบรอน ทั้งบำรุงทางใบแล้วก็บำรุงผลครับ เนี่ยต้องฉีดยาช่วยอีก ผมลองปัดดูว่ามันจะร่วงไหม แต่ก็มีดอกใหม่เกิดขึ้นมาเยอะครับ ต้นนี้ก็ บานใหม่ ปัดไปน้ำเชื่อมก็ออกครับ